สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาไฮ่เก่าครับ หลังจากฝนเซาตกเนาะพี่น้อง 3-4 มื้อนะครับ ที่ฝนตกเนาะ วันนี้ฝนยาฝนเซาก็เลยมาจอบเบิ่งไฮ่พี่น้อง มาหาหน่อไม้ไปแกงพร้อม ต้มพร้อมเนาะ โอ้ สะออนพี่น้อง สะออนหยัง สะออนหญ้า <laughs> นะครับ ไวดีพี่น้องเอ้ยนะครับ ขนาดฉีดยาวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ขึ้นใหม่เบิดนะครับ เบิ่งเอานี่ ป้า พี่น้อง พลึกเลียถึงหน้าเกือบบ่เห็นนะครับ หกไว้พลึกพี่น้องเอ้ยนะครับ หญ้าก็เลยเนาะ นะครับ เพราะว่ามันฝนดีเสียเหลือเกินพี่น้องเนาะ พุ้นละ เบิดฝนยามใด จั่งสิค่อยมาไถ แล้วจั่งสิโรยปุ๋ยให้เนาะพี่น้อง ต้องดูแลช่วงระยะ 3-4 ปีพี่น้องนะครับ จั่งสิสมบูรณ์แบบให้เฮาเนาะ แต่หลายผู้หลายคนหกคือกันพี่น้อง <laughs> เพราะโอ้ มันฝนดีพี่น้องเอ้ยนะครับ เอานะครับ มื้อนี้ก็มาจอบไฮ่เลาะสวนเก่าพี่น้องนะครับ หาหน่อไม้ไปแกงเนาะนะครับ กะทักทายพี่น้องนะครับ ก่อนสิเที่ยง มื้อนี้หาหน่อไม้ไปต้มไปแกงพร้อมพี่น้องนะครับ โอเคครับผมนะครับ ทักทายพี่น้องกับอากาศครึ้มๆ พี่น้อง แต่ว่าแดด เห็นแดดหน่อยหนึ่งครับมื้อนี้เนาะ นะครับ โอเคผม สั้นเสียก่อนเนาะ